นะ ครูบาอาจารย์เดินทาง มาถึงแล้วนะ เดี๋ยวหลังจากที่ทำวัดสวดมนต์เย็นเสร็จก็จะ นิมนต์ท่านได้มาบรรยายธรรมให้ฟัง ก็ก่อนสวดมนต์ อธิบายให้ฟังซะก่อนนะการสวดมนต์นี่เป็น วิธีการอย่างหนึ่งที่ ช่วยให้เข้าถึงธรรมได้นะ เห็นเดี๋ยวนี้มีพระออกมาพูดมีโยมมาพูดไม่จำเป็นต้องสวดมนต์ อะไรเงี้ยนะ คือถ้าเราคิดว่าสวดเพื่อให้มันขลังเพื่อให้ศักดิ์สิทธิ์อันนั้นอาตมามองว่าไม่จำเป็น ไม่ต้องสวดก็ได้ นะแต่ถ้าสวดเพื่อที่ให้เรียนรู้เพื่อให้เข้าใจหลักธรรม ที่พระพุทธเจ้าสอนเอาไว้อันนี้ควร นะเพราะว่าการสวดมนต์เป็นการศึกษาพระสูตร คำว่าพระสูตรมาจากคำว่าสุตตะ สุตตะแปลว่าการศึกษานั่นแหละการได้ยินได้ฟังนะ สุตตะสุตตะคำนี้หมายถึงการศึกษาด้วย นะ อริยสาวก ผู้ได้สดับแล้วเนี่ย คำว่าได้สดับแล้วคือได้ศึกษาได้เรียนรู้ได้ทำความเข้าใจนะใช้คำว่าสุตตะเหมือนกัน นะ ในการที่เราได้ยินได้ฟังสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงแสดงเอาไว้เนี่ยบางทีเราอาจจะ ไม่รู้เรื่องอะไรหรอกแต่ว่าพอได้สวดแปล ได้ฟังคำอธิบายอะไรเงี้ยมันก็จะช่วยให้เรากระจ่างแจ้งขึ้นมาว่าไอ้ที่เราสวดกันอยู่เนี่ย สวดเรื่องอะไรสวดเพื่ออะไรอะไรเงี้ยนะ ต้องขออภัยด้วยนะท่านที่นั่งแบบนี้นะ เพิ่งผ่าตัดมาแล้วหมอห้ามนั่งกับพื้นไม่ใช่อะไร มานั่งเทอยู่บนเก้าอี้คนเดียวไม่ใช่อะไร ผ่าตัดกระดูกต้นคอมานะกระดูกงอกนะ ก็เพิ่งรู้ว่าพอแก่แล้วกระดูกงอกได้ต่างหาก ไม่ได้งอกธรรมดามันงอกแล้วดันไปทับเส้นประสาท ทำให้ปวดชามาลงมาไหล่ นะก็เลยไปผ่าตัดมาหมอก็บอกขอร้องเถอะ เลิกนั่งกับพื้น นะ ก็เลยตามใจหมอสักหน่อยช่วงนี้นะ แล้วก็รู้สึกดีขึ้น ไหนที่มันปวดหลังร้าวไปทั้งก้นทั้งหลัง นะปวดต้นคอปกติถ้านั่งสมาธิครึ่งชั่วโมงนี่ปวดที่หมดแล้วไหล่ข้างนี้ร้าวไปหมด เป็นมาหลายปีแล้วแหละ นะพอไปผ่าตัดมาก็ หายไป แต่พอไปยกอะไรหนักๆหน่อยเริ่มมาอีกแล้วนะ <laughs> บางทีก็อดจะยกไม่ได้หมอก็ห้ามไม่ให้ยก บางทีก็อดจะยกไม่ได้หันซ้ายหันขวาด้วยจะใช้ใครยกเองบางทีเป็นงั้น นะ ก็อธิบายฟังโยมนิดนึงนะที่เราจะสวดกันเนี่ยเขาเรียกว่าบทสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัย นะโยมอาจจะฟังเป็นร้อยรอบแล้วนะสำหรับคนใหม่นะอันนี้นะ มันจะไปคิดว่าสวดแล้วจะต้อง ดลบันดาลให้ชีวิตเราเป็นอย่างนู้นอย่างนี้นะไม่ได้เพื่ออะไรทั้งนั้นแหละที่สวดอยู่เนี่ยนะเพื่อให้รู้ว่าผู้เจ้าก็เป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งนี่แหละแต่ว่า สามารถพัฒนาศักยภาพของตัวเองจนสามารถที่จะดับทุกข์ให้แก่ตนเองแล้วก็ พาให้เวไนยสัตว์ ถึงความดับทุกข์นั้นได้ เวไนยสัตว์คืออะไร มาจากคำว่าวินัยอ่ะเวไนยวินัยศัพท์เดียวกันเลย วินัยแปลว่านำไปดีแล้วนำไปวิเศษแล้วนะ นำไปสู่ในทิศทางที่ดีพูดง่ายๆคือถ้าใครที่มีวินัยมีระเบียบให้กับชีวิตตัวเองเนี่ย นะมีกฎระเบียบหน่อยว่าไม่ใช่ เลื่อยเปื่อยเฉยแฉะ อยากทำอะไรกูก็ทำเรื่อยเปื่อยคนประเภทอย่างนั้นประสบความสำเร็จได้ยากใช่ไหมนี่ถ้าไม่วินัยให้กับตัวเองนะก็แปลว่านำชีวิตตัวเองไปสู่ไปที่ที่มันดีขึ้นกว่าเดิมพูดง่ายๆ นั้นเวไนยสัตว์ในความหมายนี้จึงหมายถึงว่า สัตว์หรือบุคคลที่พระเจ้าสามารถแนะนำในทางที่ดีขึ้นได้ เพราะไม่ได้แปลว่าพระเจ้าจะแนะนำให้ดีได้ทุกคนใช่ไหม บางคนก็ไม่ฟัง บ้านอยู่หน้าวัดก็ยังไม่เข้าวัดเลยนะ อันนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร อันนี้ที่เราสวดสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัยก็ให้รู้ว่าโอ้พระเจ้านี่เป็น อรหันต์นะเป็นพระอรหันต์ผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เองนะสัมมาสัมพุทโธ นะ ไม่ได้ไปฟังใครมานะ ที่พระองค์ทรงค้นพบนี่ไม่เคยได้ยินได้ฟังที่ไหนมาก่อนเลยนะจึงจะเรียกว่าสัมมาสัมพุทธะได้ นะตรัสรู้ชอบนะสัมมาตัวแรกนะแปลว่าชอบ นะสัมตัวที่สองแปลว่าเองนะสัมมาสัมแล้วก็พุทธะก็คือรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เองนะ วิชาจรณะสัมปันโนนะถึงพร้อมด้วยความรู้และความประพฤติ นะจะมีรายละเอียดอยู่ในหนังสือนะไปดูเอาเอง นะตอนนี้กำลังพิมพ์เล่มใหม่อยู่ตอนนี้นะ ชุดนี้จะ เอาไปถวายตามวัดต่างๆแล้วนะตอนนี้กำลังพิมพ์เล่มใหม่ ทำเชิงอัดใหม่ยกเล่มเลย สั่งพิมพ์ไป 3,000 เล่ม ถามโรงพิมพ์ว่า ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่วะเนี่ย หนังสือจะหนากว่าเดิมอีกหลายหน้าพอเพิ่มหลายประสูตร เขาก็ส่งบิลมาให้ดู เกือบ 500,000 แต่เราเห็นก็หน้ามืดเห็นราคา <laughs> เห็นราคาหนังสือโอ้เกือบ 500,000 นะมาดูในบัญชีมันเหลือตังค์พอจ่ายเขาเปล่าวะเนี่ย คือปกติมาจะเป็นคนประเภทอย่างนั้นอยากทำอะไรทำเลย เท่าไหร่ก็ช่างหัวมันเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีเดี๋ยวตังค์มาเอง <laughs> ประเภทอย่างนั้น นะ เพราะฉะนั้นพระเจ้านี่ทรงประกอบพร้อมด้วยวิชาความรู้นะ ไม่ใช่วิชาแบบที่พวกเรารู้นะวิชา นะภาษาไทยมันกร่อนชอช้างไปตัวหนึ่งเหลือคำว่าวิชา นะแปลว่ารู้นั่นแหละความรู้นั่นแหละชาธาตุในความรู้เนี่ยวิแปลว่าแจ้งรู้แจ้งรู้ยิ่งรู้ แตกต่างอะไรเงี้ยนะตัวนี้ในภาษาสันสกฤตใช้คำว่าวิทยาอันเดียวกัน นะ ชื่อโรงเรียนทั้งหลายจะลงท้ายด้วยคำว่าวิทยาวิทยานะวิชาเราไม่ค่อยมาใช้สักเท่าไหร่ นะ ประกอบด้วยความรู้และความประพฤติ สุขโตเสด็จไป ที่ไหนก็ยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่ที่นั่นหรือบางทีเราเรียกทับศัพท์ว่าพระสุคตพระสุคตเนี่ยก็มาจากศัพท์นี้ นะสุแปลว่าดีคตะเนี่ยแปลว่าไปแค่นั้นเองพระสุคตก็คือเสด็จไปที่ไหนก็ก่อให้เกิดประโยชน์กับที่นั่นแค่นั้นเอง นะโลกวิทูรู้แจ้งโลก นะวิทูวิทะเนี่ยนะ รู้แจ้งโลกรู้ว่าโลกจริงเป็นยังไงมันไม่ใช่แค่ก้อนดวงดาวลอยเท้งเต้งอยู่กลางอวกาศอยู่แค่นั้นนะโลกในความหมายของพุทธยังมีความหมายลึกซึ้งกว่านั้นอย่างเช่นสัตวโลกเนี่ย มันไม่ใช่แค่โลกที่เป็นรูปธรรมที่เรามองเห็นมันยังมีอีกหลายมิติที่มันซ้อนอยู่ในนั้น นะ อย่างเช่นพูดถึงเรื่องของตัดถึงเรื่องของภพภูมิที่มีถึง31ภพภูมิอย่างเงี้ย นะนี่พระเจ้ารู้ไปเข้าไปรู้ไปเห็น นะแต่เราก็จะสัมผัสได้สักกี่มิติแล้วเนี่ย กว้างคูณยาว นะคูณอะไรสูงกว้างยาวแค่นั้นอันนี้มิติที่เรารับรู้ได้ใช่ไหมล่ะแล้วก็มิติของเวลาแค่นั้นเองที่มนุษย์สัมผัสได้ตอนนี้ นะ แต่ว่าพระเจ้าเห็นรายละเอียดอะไรมากกว่านั้น นะที่จริงแล้วไอ้สิ่งที่เรากำลังศึกษาตอนนี้นะสิ่งที่ พระเจ้านำมาสอนเรื่องเดียวกัน เพียงแต่ว่าสิ่งที่พระเจ้ารู้แล้วนำมาสอนนั้นพาให้เราดับทุกข์ได้ อย่างเช่นอะไร ฟิสิกส์เนี่ยวิชาฟิสิกส์นี่เป็นเรื่องของธรรมชาติใช่ไหมเคมีชีวะอะไรพวกเนี้ย นะคณิตศาสตร์พวกนี้ธรรมชาติทั้งหมดเลย นะแล้วไปเปลี่ยนแปลงเขาไม่ได้นะเขาเป็นเขาอยู่อย่างนั้นเพียงแต่ว่าค้นพบ เข้าใจเขามากน้อยแค่ไหนวิชาพวกนี้ เป็นวิชาที่มันมีอยู่ประจำโลกแล้วเราก็นักวิทยาศาสตร์ทั้งหลายก็ไปค้นพบโน่นนี่นั่นเฮ้ยมันมีอย่างนี้มีเคมีอย่างนี้พอเอาไอ้นี่มาใส่กับไอ้นี่มันจะกลายเป็นเคมีชนิดนี้อะไรก็ว่าไปพอดึงไอ้นี่ออกก็จะกลายเป็นแบบนี้อะไรเงี้ย ก็ว่าไป พระเจ้าไปค้นพบธรรมชาติพวกนี้แหละ ไปเห็นธรรมชาติพวกนี้แหละ นะแต่ไม่ได้เห็นเฉพาะข้างนอกเห็นข้างในนี้ด้วย แต่ที่จริงนักวิทยาศาสตร์ก็รู้นะว่าข้างในเป็นยังไงอ๋อมันประกอบด้วยอะตอมต่างๆ อะไรเงี้ย เอาเข้าจริงนักวิทยาศาสตร์ก็รู้ว่าเนี่ยมันเป็นอนัตตาจริงๆนะมันไม่เที่ยงนะมันเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอนะมันไม่ใช่มันเปลี่ยนแปลงเกิดดับอยู่ตลอดเวลานะร่างกายเนี่ย นักวิทยาศาสตร์ก็เห็นนะ แต่เห็นด้วยเครื่องมือที่ใช้เขาใช้วัดเอาใช่ไหมเอาเครื่องมือเข้าไปวัด แต่พระเจ้า ใช้ใจเข้าไปวัดนะอันนี้คือความต่าง นะพระเจ้าเห็นได้ด้วยใจไปเห็นถึงความเกิดดับภายในแต่นี้ไม่ได้เห็นเฉพาะทางรูป ทางกายภาพแค่นั้นนะทางวัตถุเท่านั้นนะแต่เห็นอะไรด้วย เห็นในเรื่องของจิตด้วยนักวิทยาศาสตร์ไม่เชื่อเรื่องของจิตนะ ส่วนมากนะสังเกตดูนะนักวิทยาศาสตร์ไม่เชื่อเรื่องของจิตเชื่อว่า ไอ้ที่เรารู้สึกตัวไอ้ที่เรารักเราชอบเราโกรธเราเกลียดอะไรเนี่ยมันเป็นเรื่องของระบบสารเคมีในสมองระบบไฟฟ้าอะไรพวกนี้ นักวิทยาศาสตร์ก็เชื่ออย่างนั้น แต่พระเจ้าคือถ้าเราปฏิบัติไปเราก็เห็นเองบางทีก่อนที่เราจะลุกไปเดินไปนั่งไปทำนู่นทำนี่ มันสร้างภาพขึ้นมาในสมองก่อนแล้ว แป๊บแป๊บแป๊บขึ้นมาในสมองแล้วแล้ว พอดูเข้าไปจริงๆจะเห็นว่าเอ้าสมองนี่มันถูกสั่งการมาจากจิตอีกทีนึงอะไรเงี้ยอันนี้ต้องปฏิบัติมีสติคมๆสักหน่อยก็ถึงจะเห็นชัดแล้วเราจะรู้ว่าเฮ้ยเรื่องของ นามธรรมเนี่ยมันละเอียดลึกซึ้งยิ่งกว่ารูปธรรมนี่อีกนะอะไรเงี้ยนะถึงจะเข้าใจนี่คือวิชาที่พระเจ้าทรงค้นพบวิชาและ จรณะนะจรณะคือความประพฤติ สุกโตไปถึงไหนแล้วโลกวิทูอันนี้รู้แจ้งโลกนะอนุตตโร ปุริสธรรมสารถินะเป็นครู นะ เป็นผู้เป็นสารถีฝึกบุคคล ที่ควรฝึกได้อย่างยอดเยี่ยมอย่างไม่มีใครยิ่งกว่าอนุตตระแปลว่ายอดเยี่ยมนะอย่างไม่มีใครเกินไปกว่าพระเจ้าอีกแล้วเพราะรู้ว่าคนนี้ควรจะสอนอะไรคนนี้ควรจะพูดอะไรก็ถึงจะเข้าใจ นะจะแสดงธรรมโปรดคนนี้ยังไงนะมันจะสังเกตได้ว่าทำไมพระเจ้าแสดงธรรมอะไรไว้ต้องเยอะแยะ 84,000 พระธรรมขันธ์อย่างเงี้ยนะ 84,000 หัวข้อ ถามว่าธรรมขันธ์ขันธะแปลว่ากลุ่ม หมู่กลุ่ม นะอะไรเงี้ยนะ 84,000 ข้อที่แสดงธรรมไว้เยอะแยะอะไรเพราะอัธยาศัยของผู้ฟังแตกต่างกัน แต่ละคนก็มีนิสัยใจคอแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นถ้าคนนี้ไปพูดเรื่องนี้ ไม่เข้าใจก็ต้องปรับ จะพูดเรื่องลึกซึ้งกับบางคนก็รับไม่ได้เอาแค่ตื้นๆพอละพูดเรื่องให้ทานพอละ พูดเรื่องเมตตาพอละอะไรเงี้ย นะจะไปพูด ปฏิจจสมุปบาทกูไม่รู้เรื่องหูไม่กระดิกเลยจะพูดให้เหนื่อยทำไมจริงไหม นะอันนี้ก็เรียกว่ารู้อัธยาศัยของสัตว์นะ สัทธาเป็นพระศาสดาสัทธาเป็นครู สัทธาในศาสดาแปลว่าผู้สอน นะสัทธาเทวมนุษย์สานังเป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์นะ แล้วก็ พุทโธเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานภัควาเป็นผู้ฉลาดในการจำแนกแจกธรรม แปลได้อีกหลายความหมายนะแต่ว่าอาตมาชอบความหมายนี้นะ แปลว่าผู้มีโชคก็ได้นะภัควาเราจะได้ยินคำว่า พระภัควาภัควันตาภัควันโตอะไรพวกนี้เวลาเห็นในภาษาบาลีเห็นศัพท์พวกนี้เยอะ นะ อันนี้คือ คุณ9ประการของพระพุทธเจ้าทำความเข้าใจก่อนสวดเราจะได้ เข้าใจนะฮะ ส่วนคุณของพระธรรม6ประการคืออะไร1สวากขาโต มาจากคำว่าสุบวกกับอักขาตะ สุแปลว่าดีอักขาตะแปลว่าพูดหรือตรัสไว้ดีแล้ว นะสวากขาโต ธรรมะของผู้ที่พระเจ้าตรัสไว้เนี่ยตรัสไว้ดีแล้วดียังไงก็ตรัสไว้ 2,500 กว่าปียังไงเดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ นะสิ่งที่พระเจ้าทรงแสดงไว้ไม่เปลี่ยนเลยเพราะอะไรเพราะพระเจ้าเอาความจริงมาตรัส ความจริงไม่เคยเปลี่ยนแปลงมันเป็นของมันอยู่อย่างเงี้ยจะกี่พันกี่หมื่นปีก็จะเป็นอยู่อย่างนี้ จะแตกต่างจากทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์สังเกตไหม ทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์เนี่ยพอผ่านไปสัก100 ปีอาจจะมีนักวิทยาศาสตร์ค้นพบอะไรที่ มันดีกว่าเดิมมันถูกต้องกว่าเดิมอะไรทฤษฎีเขาก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ทางวิทยาศาสตร์นะเพราะอะไรเพราะมันยังไม่จริงแท้แต่สิ่งที่พระเจ้าทรงค้นพบมันจริงอย่างนั้นจริงๆอย่างเช่น กฎของไตรลักษณ์อย่างเงี้ยกฎธรรมชาตินะอนิจจังทุกขังอนัตตา 2,000 กว่าปีมาแล้วก็ยังอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่เหมือนเดิมใครกล้าเถียงมั่งตอนนี้ นักวิทยาศาสตร์ไหนกล้ามาเถียงไม่มี นะ ตรัสว่าเมตตาดียังไงความอดทนดียังไงเดี๋ยวนี้ก็ยังดีอยู่อย่างนั้นจริงไหม นะตรัสว่าการไปทำผิดศีลห้าเนี่ยทำให้ก่อให้เกิดความทุกข์ยังไง มีผลกรรมอะไรยังไงเดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นไม่เปลี่ยนนี่ก็เรียกสุขสวากขาโต สันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหิเนี่ย6อย่าง นะเพราะฉะนั้น ควร สันทิฏฐิโกเห็นได้ด้วยตัวเองธรรมะนี่ต้องเห็นได้ด้วยตนเองนะไม่ใช่แค่ไปฟังคนอื่น แล้วก็นั่งเพ้อฝันตามคำพูดโอ้ยพระองค์นี้พูดดีจังเลย แต่ไม่รู้เลยธรรมะจริงๆเนี่ยตัวเองก็ไม่เคยสัมผัสได้ด้วยตัวเองอย่างนี้แก้ทุกข์อะไรไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นสันทิฏฐิโก ต้องเห็นได้ด้วยตัวเองอากาลิโกไม่จำกัดกาลนะธรรมะเนี่ยทำดีเดี๋ยวนี้ก็ ทำดีเวลาไหนก็ โชคดีเวลานั้นพูดยังไง นะทำดีเดี๋ยวนี้ก็ได้ผลแห่งความดีเดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปรอ นะทำดีไม่ต้องรอให้ได้ดีนะทำดีดีทำชั่วชั่วเดี๋ยวนี้ทันที ไม่ต้องไปรอให้ได้ นะหรือมรรคผลนิพพานเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้ไม่จำเป็นว่าต้องมานั่งหลับตาทำสมาธิวิ่งอยู่ก็เกิดได้ นั่งเล่นอยู่ก็เกิดได้ทั้งนั้นนอนอยู่ก็เกิดได้มรรคผลนิพพานเนี่ยนะ เป็นอากาลิกธรรมนะ เอหิปัสสิโก ท้าให้มาพิสูจน์แปลความหมายนะเอหิแปลว่าจงมาปัสสกะแปลว่าดูจงมาดูจงมาดู เนี่ยธรรมะของพระเจ้าเนี่ยท้าให้พิสูจน์ยิ่งเปิดเผยยิ่ง นะยิ่งสว่างไสวนะธรรมะพระเจ้าเนี่ยยิ่งเปิดเผยยิ่งดี นะ พระเจ้าไม่ได้สอนจงเชื่อเรานะ อย่าไป ไม่ต้องถามไม่ต้องสงสัยห้ามสงสัยไม่มีนะพระเจ้าสอนว่าต้องพิสูจน์ก่อนอย่าเพิ่งเชื่อ พิสูจน์ทราบซะก่อนถ้ามันใช่ชีวิตดีขึ้นค่อยเชื่อถ้าชีวิตไม่ดีขึ้นไม่จำเป็นต้องเอาไปไม่จำเป็นต้องเชื่ออย่างนี้เป็นต้น นะ เห็นไหมเอหิปัสสิโกแปลว่าท้าให้มาพิสูจน์ ปัจจัตตังเวทิตโพวิญญูหิ ผู้รู้รู้ได้เฉพาะตน นะวิญญูชนเนี่ยรู้ได้เฉพาะตน วิญญูแปลว่าผู้รู้นั่นแหละ นะรู้ได้เฉพาะตนนะอย่างเช่นสติเวลาสติเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นยังไงคนที่มีสติเท่านั้นถึงจะรู้ว่าสติของจริงมันยังไงเวลาจิตเป็นสมาธิต่อให้เราไปนั่งฟังคนอื่นก็พูดให้ฟังให้ตายโอ้ยมันสงบอย่างงู้นมันสุขงี้ ฟังให้หูหักกูไม่มีทางเข้าใจได้จริงๆหรอกจริงไหม ยกเว้นนั่งแล้วมันสมาธิเกิดจริงๆเว้ยโอ้ยมันตัวเบามันสบาย มันสว่างอยู่ข้างในพอสัมผัสเองได้โอ้ยมันสุขจริงๆไม่ต้องให้ใครพูดให้ฟังก็รู้แล้วทีนี้ มันรู้ได้เฉพาะตนอันนี้คุณของพระธรรม6อย่าง นะคุณของพระสงฆ์อีก9อย่าง สุปฏิปันโนปฏิบัติดีอุชุปฏิปันโนปฏิบัติตรง ญายะปฏิปันโนปฏิบัติถูก นะสามีจิปฏิปันโนปฏิบัติควร นะดีตรงถูกควรต่ออะไรต่อธรรมะที่พระเจ้าทรงแสดงไว้ดีแล้ว พระสงฆ์ทั้งหลายก็มีหน้าที่ปฏิบัติตามสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงแนะนำไว้เห็นไหมสบายจะตายในพระสงฆ์ในความหมายนี้ไม่ได้แปลว่าต้องโกนหัวห่มผ้าเหลืองอันนี้เป็น สมมติสงฆ์นะ อาจจะเป็นฆราวาสญาติโยมอย่างนี้ก็ได้ใส่ชุดขาวชุดดำอะไรอยู่เนี่ยก็เป็นอริยสงฆ์นี้ได้ ถ้าปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติถูกปฏิบัติควรตามที่พระเจ้าสอนเอาไว้ นะอันนี้คุณในฝ่ายเหตุ แล้วก็มีคุณฝ่ายผล อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังมุญญเขตังโลกัสสะ5อย่างนี้คุณฝ่ายผลก็คือ พอปฏิบัติดีตรงถูกควรแล้วก็กลายเป็นพระอริยบุคคล4คู่8บุคคล พระโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลนี่คู่หนึ่งสกทาคามิมรรคสกทาคามิผลคู่ที่สองอนาคามิมรรคอนาคามิผลคู่ที่สามอรหัตมรรคอรหัตผลคู่ที่สี่เนี่ยสี่คู่แปดบุคคล พอเป็นพระอริยบุคคลระดับใดระดับหนึ่งในบรรดาเหล่านี้แล้วเนี่ยก็จะเป็นคนที่ควรแก่การบูชาควรแก่การกราบไหว้ควรแก่การต้อนรับควรแก่การทำบุญอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขินโยเดี๋ยวเราสวดคงจะเห็นคำแปลกัน และที่สำคัญก็คืออนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสะเป็นเนื้อนาบุญของโลก ที่ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ใช่ไหมใครทำดีด้วยโอ้ได้บุญมหาศาล ใครทำชั่วด้วยก็ซวยมหาศาลเหมือนกันนะเนี่ย นะเพราะเวลาเราไป เห็นใครเข้าประพฤติปฏิบัติธรรมจะไป กล่าววาจาดูถูกดูหมิ่นเขา นะ จริงถ้าเป็นพระในสายภาวนาด้วยนะบางทีท่านก็พูดจาโผงผาง นะเห็น ใน หน้าเพจต่างๆชอบเข้าไปด่ากันในพวกขยันด่าเนี่ยโอ้ยขยันด่าขยันไปคอมเมนต์เหลือเกินในพวกผู้รู้ทั้งหลายยก พระสูตรนู้นพระสูตรนี้มาโต้แย้ง พระในสายภาวนานี่ท่านไม่ได้สนใจหรอก สนใจอย่างเดียวว่าที่พูดที่ฟังรู้เรื่องไหมที่กูด่านี่มึงหลุดไหมสภาวะที่ติดอยู่อะไร ท่านไม่ได้มาสนใจเลย นะแต่พวกที่ผู้รู้ทั้งหลายก็เที่ยววิพากษ์วิจารณ์ขยันวิพากษ์วิจารณ์บางทีไปปรามาสพระอริยบุคคลเข้าจะซวยเอาไม่ใช่อะไร นะ นะแล้วเวลาภาวนานี่เห็นเลยนะเห็นชัดเลยโอ้โหไปยากไปเย็น เดินหน้ายากเหลือเกินทำไมปฏิบัติยากขนาดนี้เนี่ยเพราะความที่ไปปรามาสพระอริยบุคคลเนี่ยแม้จะเป็นฆราวาสก็ตามนะ นี่อันตรายนะนี่ก็พูดให้ฟังว่านี่คือคุณของ พระรัตนตรัยเพราะฉะนั้นก่อนที่จะสวดทำความเข้าใจก่อนอย่าสวดเป็นนกแก้วนกขุนทองเลยเปื่อย ไม่รู้อะไรเลยอย่างเงี้ยนี่ไม่เข้าท่านะ อ่ะ เดี๋ยวเราสวดมนต์กัน